บีซีเทโรอันดับ 13 พบกับรองบ๊วยอย่างชัยนาทฮอร์นบิลอันดับ โอ้จังหวะนี้ของชัยนาทยิงติดบล็อกแล้วซ้ำจ่อๆของโชชิโมจิครับ นาที 25 ครับ 1-0 ครับชัยนาทบุกมานำแล้ว โอ้โหเกมของเทโร เริ่มต้นได้ดีครับแล้วก็ช็อตไปช่วงหนึ่งครับบอลเปลี่ยนโค้ช นาที 25 โอ้จังหวะคือจริงๆเข้ามาในกรอบเขตโทษของเทโรได้หลายรอบแล้วนะครับ อาทิตย์ครับยิงไปติดบล็อกสเลเทนแล้วเข้าทางโชชิโมจิพอดี โอ้จังหวะกลายเป็น มีโชคบ้างครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรนันยิงไปชนเสา รอบนี้ยิงแฉลบมาเข้าทางของโชชิโมจิ 1-0 ครับ ประตูแรกในการคุมทีมของโค้ชร่วงมาแล้วครับ <laughs> นี่โค้ชระดับ A license นะครับ
หมายทางเสาสองโอ้โหพิสารปัดทิ้งไม่ได้ครับก็มีตัวโฉบเข้ามาจะได้โขกอยู่แล้วครับจังหวะของเจนรบ มาลูกเตะมุมของบีซี
เปิดไปที่เสาสองเลยนะครับโอ้โห บอลสุดท้ายเหมือนจะโดนเจนรบนะครับเหมือนจะโดนเจนรบ
ศิวกรตวัดได้มา <laughs> โดนดักไปพ้นนะครับบอกทาง ชนะนันท์ล็อกได้ขวางชนะนันท์ก็ติดบล็อกโอ้โหอ้าวอย่างนี้ ผู้ตัดสินบอกให้ใบเหลืองก็เป็นจุดโทษแล้วครับของทาง พิชิตใจบุญโอ้โห
โอ้โห ลักษณะนี้หลายรอบแล้วครับ ไม่ติดบล็อกก็หลุดกรอบแต่บล็อกรอบนี้ของพิชิตกลายเป็นจุดโทษดูครับชนานดึงเข้าขวาแล้วยิงโอ้โดนครับ
โอ้โหใช้มือตบจริงครับ
โดนครับ ชัดเจนครับลูกนี้ผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสะอาด นี่ครับ เต็มเลยครับแล้วบอลพุ่งเข้าหากรอบด้วย
หรือว่า ชนะนันหนาครับดูชนะนันดวลกับพิสารด้วยความชนะนันหลอกไปคนละทางครับตีเสมอได้
นาที 40 ครับ บีซีเทโรตีเสมอได้จากจุดโทษของ ชนานันท์ป้อมบุปผา เท้าขวา ดวลกับพิสาร พุ่งคนละทางครับ ช่วงหลังมานี่ฟอร์มกลับมาอยู่ใน ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับชนานันท์นี่เป็นประตูที่ 4 ของเขา ยิงแม่นซะด้วย
เกมเดินต่อนะครับโชว์เอาไปให้เรนาน บอลของชัยนาทเรนาน พาเข้ามาใน สั้นๆกับจิตปัญญาไหลต่อครับเหลี่ยมนี้อาทิตย์ลอดมาทางขวาไม่มีใครมาครับ
และผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสะอาดก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
มาถึงตรงนี้ทีมที่ยังไม่แพ้ในบ้านในเลกแรกอย่างศรีสะเกษก็ยังคงรักษา สถิติไว้ได้นะทางขวาขอแล้วมีสมเจตมาแล้วที่โชชิโมจิโอ้โห
โอ้โหไม่ได้ครับติดเซฟประสิทธิ์พดุงโชคจบเพียงสุดท้ายที่ไม่เป็นประตูเท่านั้นเองจังหวะให้ของเวสลีย์อเล็กซ์ ตามนัดเลยครับจุดนัดพบแต่แปรตรงนี้ไป ตรงตัวของประสิทธิ์ครับคว้าไว้หนึบเลย โอ้จังหวะสวนกลับชัยนาทน่ากลัวครับในช่วงไม่ถึง10นาทีสุดท้ายตรงนี้
ดูว่าศิวกรปั่นโค้งมาเสาสองพิสารออกมาพุ่งมาบล็อกแล้วลูกนี้ขวาได้กลายเป็นโชคดีของพิสารดอกไม้แก้วโอ้
เนี่ยต้องดูว่าคู่ไหนกับคู่ไหนบ้างนะครับตอนนี้ โอ้โห โซเลเทน แล้วก็น่าจะมีพนวดไฟไหลด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนครับจากฟรีคิกที่บอลข้ามพิสารไปแล้วครับ บอลตกลงมายังดีที่พิสารยังกลับมาคว้าไว้ได้ผู้ช่วยผู้ตัดสินมา ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
สเลเทนกับ
นั่นแหละครับสเลเทน
พานุวัฒน์ไฟไหลเหลืองสเลเทนเหลืองครับ
เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจากฟรีคิกของศิวกร เปิดข้ามมานี่ครับมงกลับมาแล้วหันกลับมารับพอดีแล้ว โอ้คนแถมเป็นจตุรงค์ เนี่ยเหมือนจะ ไปชาร์จทางด้านของพิสารซึ่งพานุวัฒน์ไม่พอใจครับสุดท้ายสเลเทนที่ผวาเข้ามากลายเป็นโดนเหลืองต้องดูว่าพานุวัฒน์โดนด้วยหรือเปล่านะครับ
แล้วจังหวะขอไปทักพอเปิดมายศมันปลายเท้าโอ้โหกลายเป็นว่า 2-1 ของศิวกรเตียตระกูลโอ้โห เอาละครับบีซีขึ้นนำจากยิงที่ว่าเหมือนจะไม่ตั้งใจแต่กลายเป็นดีของศิวกร
โอ้โหมีโชคครับจังหวะนี้เป็นประตูที่โอ้ยสุดปลายมือของพิสารดอกไม้แก้วจริงๆครับนี่กำลังจะไม่มีครับ
โอ้ตั้งแต่จังหวะที่ เนี่ยครับของอเล็กซ์ที่เสียบอลแล้ว ไม่ได้ฟาวล์
แล้วเปิดโค้งมาสุดปลายเท้าของพานุวัฒน์แล้วจิ้ม กลายเป็นดีนะครับนี่ครับสุดปลายเท้าของทางศิวกรเตรียตระกูลครับ โอ้ในช่วงทดเวลาแบบนี้เวลาให้แก้ตัวน้อยสุดๆแล้วครับ พิสารเองก็พุ่งสปริงข้อเท้าไปสุดปลายมือพอดีดูครับ สะใจเลยครับประตูนี้ อาจจะทำได้3คะแนนเลยครับ จบเลยครับโอ้โห